ตึกตึกเนี่ยครับเป็นตึกที่เรากันเป็นบริเวณ นอนหลับไปนิดเดียว
แล้วเดี๋ยวจะรับอีกคนนึง
เมื่อวานนี้เคสหนึ่งไหม
เช้าไปเด็ก แล้วก็มีทีม
ทีมสลับ
สลับกัน
ก็มาแต่ก็ยังกลัวว่าไม่พอครับ ด้วยเหตุเหตุเหตุที่เขามี
ปูไว้ก่อนแล้วมันปิดไม่สนิท
คือคือที่
เก้านะสองเก้า
ตรงหลังคาเนี่ย
สี่สี่
เนี่ย
ที่ ที่ ที่มีความเสี่ยงสูงอะไรพวกนี้
อ่านั่นครับ
ซึ่งคนไข้ที่จะมาอยู่ที่นี่ก็เป็นคนไข้สิงโตนะคะ
เราแค่ตีกั้นห้อง เราแค่ตีกั้นห้องแล้วก็ ก็ตีเพิ่มไปใช่ไหม แล้วก็ติด
สรุปอากาศก็ใส่
ตี
คือ
ด้วย
ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ค่ะ
ครับ
ห้องน้ำเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ออกมา
เพราะว่า
ก็คือเพื่อความ safe เจ้าหน้าที่เราจะกั้นกระจกกั้นห้องแต่สอง คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดคนไข้เนี่ย
ครับยินดี
บอกว่าอยู่สองไม่ใช่เรา
ถ้าหากว่า ครับโค้ชครับโค้ชก็เป็นสป
ใช่ก่อน เลือกได้ด้วยเหรอ
การมันมีแล้วนะ เพื่อ เป็นการรองรับเรื่องของจำนวนผู้ป่วยเนี่ย ช่วย หาสถานที่เพื่อเพิ่ม รองรับผู้ป่วยได้การไปใช้สถานที่แบบนั้นเนี่ยพวกเรามองข้อดีของเนี่ยทางสาธารณสุขกับทางโรงพยาบาลต้องช่วยนะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะของเราอ่ะ อันนี้การทำก็วันนี้ทำอย่างที่บอกครับที่ตึกกาก่อนส่วนเดี๋ยวตอนขอก็ ขอมติของโรคติดต่อก็จะขอไปทั้งสองตึกส่วนตึกที่สองเนี่ย นะครับเราเราดูตอนนั้น นะ
จะทำอะไร
จะอยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็ อ๋อมีธนาคารด้วย อ๋อมีธนาคาร